ความพยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครั้งที่สองนะครับ วันนี้เรามีรายละเอียดเพิ่มเติมในแง่มุมต่างๆมาเสนอ
ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวจากฝั่งประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนนะคะซึ่งออกมากล่าวเมื่อวันจันทร์ค่ะว่าสำนักงานอารักขาความปลอดภัยประธานาธิบดีสหรัฐหรือ ยู เอส Secret Service จำเป็นต้องเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยเพิ่มขึ้นหลังจากเกิดเหตุพยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในครั้งที่สองในรอบสองเดือนนะคะโดยไบเดนกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวว่า Secret Service ต้องได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมและรัฐสภาควรตอบรับความต้องการของพวกเขาเราจำเป็นต้องมีจำนวนบุคลากรเพิ่มไปฟังเสียงไบเดนกันค่ะ
Thank God the president's okay. I think we got a full report so far. They're down there tonight. But one thing I want to make
ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวด้วยว่าขอบคุณพระเจ้าที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ไม่เป็นอะไรขณะที่รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสตัวแทนพรรคเดโมแครตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและคู่แข่งของทรัมป์มีแถลงการออกมาในวันอาทิตย์ค่ะว่าดีใจที่ทรัมป์ปลอดภัยและว่าความรุนแรงต้องหมดไปจากอเมริกา เมื่อวันอาทิตย์เจ้าหน้าที่รัฐฟลอริดาเผยว่าชายผู้หนึ่งพร้อมปืนไรเฟิลจ่อกระบอกปืนไปที่สนามกอล์ฟของโดนัลด์ทรัมป์ในเมืองเวสต์พาล์มบีชรัฐฟลอริดาขณะที่ทรัมป์กำลังออกรอบอยู่ที่นั่นทางเจ้าหน้าที่สำนักงานสืบสวนกลางของสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ กล่าวว่าเหตุการณ์นี้ดูเหมือนเป็นความพยายามลอบสังหารอดีตผู้นำสหรัฐ ช่วงเวลาเกิดเหตุทรัมป์อยู่ห่างราว สามร้อยหกสิบห้าถึงสี่ร้อยห้าสิบห้า เมตรจากจุดที่เจ้าหน้าที่เห็นผู้ต้องสงสัยอยู่ในพุ่มไม้และกำลังเล็งกระบอกปืนไรเฟิลผ่านรั้วสนามกอล์ฟไปในทิศทางที่ทรัมป์อยู่ทำให้เจ้าหน้าที่ Secret Service ต้องยิงตอบโต้สี่นัดแต่กระสุนไม่โดนตัวชายผู้นั้นก่อนที่เขาจะขับรถหนีไปและถูกจับกุมตัวในเวลาต่อมาโดยเจ้าหน้าที่เผยว่าผู้ต้องสงสัยคือไรอันเวสลีย์รูธวัย ห้าสิบแปด ปีซึ่งทิ้งปืนไรเฟิลกับกล้อง GoPro และเป้สะพายหลังเอาไว้ที่จุดเกิดเหตุค่ะก่อนที่จะขึ้นรถยนต์นิสสันหลบหนีแต่ถูกพยานถ่ายรูปป้ายทะเบียนเอาไว้เขาถูกจับกุมขณะอยู่บนทางหลวง Interstate เก้าสิบห้า ห่างจากสนามกอล์ฟราว หกสิบห้า กิโลเมตร หลังเกิดเหตุไม่นานทรัมป์โพสต์ผ่านทาง Truth Social ของเขาว่าเขาปลอดภัยดีและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บพร้อมขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยและขอบคุณเจ้าหน้าที่ Secret Service และในวันจันทร์ทรัมป์กล่าวกับสถานีข่าว Fox News โดยกล่าวหาว่ามือปืนผู้นี้เชื่อในคำพูดของไบเดนและแฮร์ริสและการกระทำเช่นนั้น และว่าคำพูดของพวกเขาทำให้ผมถูกยิงขณะที่ตัวผมกำลังจะเยียวยาประเทศนี้และพวกเขาที่เป็นฝ่ายทำลายประเทศค่ะคุณทรงพจน์
ครับชายผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุการณ์พยายามลอบลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ถูกตั้งข้อหาครอบครองอาวุธปืนเพื่อกระทำความผิดและครอบครองอาวุธปืนที่มีการลบทะเบียนนะครับ โดยไรอันเวสลีย์รูธชายอเมริกันวัย ห้าสิบแปด ปีปรากฏตัวต่อศาลที่เมืองเวสต์ปาล์มบีชรัฐฟลอริดาในวันจันทร์เพื่อรับฟังข้อหา จากประวัติของผู้ต้องหาผู้นี้นะครับพบว่าเขาเคยอาศัยอยู่ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาก่อนที่จะย้ายไปที่รัฐฮาวายเมื่อไม่นานนี้นะครับที่ซึ่งเขาและบุตรชายเปิดบริษัทรับจ้างสร้างโรงเก็บของในสวนอ้างอิงจากเว็บไซต์ของบริษัทนะครับในช่วงที่อาศัยอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนารูธเคยถูกจับกุมหลายครั้งนะครับเช่นปี สองพันสอง เขาถูกจับในข้อหาครอบครองอาวุธอันตรายและเคยถูกตำรวจเรียกหยุดรถหลายครั้งจากข้อหาฝ่าฝืนกฎจราจร รายงานข่าวบอกว่ารูธคือผู้สนับสนุนยูเครนเขาเคยเดินทางไปร่วมชุมนุมที่กรุงเคียฟเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับไม่นานหลังจากที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกยูเครนเขาเคยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเขาอยากจะรับสมัครนักรบต่างชาติเพื่อช่วยยูเครนแต่ตัวเขาเองนั้นถูกปฏิเสธการเข้าร่วมรบในกองทัพยูเครนในฐานะอาสาสมัครเนื่องจากอายุมากเกินไป
A lot of the other conflicts are gray, but this conflict is definitely black and white. This is about good versus evil.
ครับ รูธนะครับเคยให้สัมภาษณ์ทางวิดีโอกับสื่อ Newsweek โรมาเนียเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ว่าหลายครั้งที่ความขัดแย้งมักเป็นสีเทาๆแต่ความขัดแย้งในยูเครนครั้งนี้เป็นสีดำและขาวอย่างแน่นอนนี่คือเรื่องของความดีปะทะความชั่วร้ายเขาบอกด้วยว่าหากรัฐบาลประเทศต่างๆไม่ส่งทหารไปช่วยยูเครนเราในฐานะประชาชนจำเป็นต้องถือคบเพลิงไปเอง ทางด้านกองกำลังอาสาสมัครนักรบต่างชาติของยูเครนกล่าวกับรอยเตอร์สว่ารูธไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งหรือมีส่วนร่วมหรือมีความเชื่อมโยงกับหน่วยงานนี้แต่อย่างใดนะครับ ทางด้านโอเล็กซานเดอร์ชากุลีเจ้าหน้าที่ของกองกำลังฝ่ายประสานงานต่างชาติกองทัพยูเครนกล่าวกับ ซี เอ็น เอ็น ว่ารูธเคยส่งอีเมลเพื่อขอทำหน้าที่รับสมัครนักรบต่างชาติแต่กองทัพยูเครนมองว่าชายชาวอเมริกันผู้นี้เพ้อเจ้อและไม่ได้ตอบอีเมลกลับไปนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ นะครับรูธเคยโพสต์ในบัญชี Twitter ของทรัมป์ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีโดยบอกว่าทรัมป์จะชนะเลือกตั้งหากเขาออกคำสั่งฝ่ายบริหารให้กระทรวงยุติธรรมดำเนินคดีและลงโทษตำรวจที่ประพฤติผิด แต่ในช่วงปีหลังๆเขาโพสต์ข้อความแสดงความไม่พอใจต่อทรัมป์และก็สนับสนุนประธานาธิบดีโจไบเดนและรองประธานาธิบดีคัมลาแฮร์ริสนะครับรวมทั้งบริจาคเงินให้กับ Act Blue คณะกรรมการทางการเมืองที่สนับสนุนผู้สมัครจากพรรคเดโมแครตด้วยนะครับคุณนิติการ